ตรงนี้เป็นซอยตรงข้ามกับ Market Village นะคะ เราขับรถผ่านตรงนี้บ่อยเยอะมากเลย แต่ไม่เคยเข้ามานะคะ เนี่ยสามารถมองทะลุไปจนถึงทะเลเลยนะคะ แล้วเราจะไปดูว่าตรงนี้เขามีอะไรกันบ้าง เราไม่เคยเข้ามาทางนี้เลย ตรงนี้เราไม่รู้ว่าโรงแรมหรือเปล่านะคะ
Maybe it's,
อ่าฮะ
see, I don't know what that is.
ตรงนี้ก็มีเป็นที่พักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
It's almost like it's closed, but it's
นะคะว่าซอยตรงนี้ทะลุไปทะเล
maintained.
ตรงนี้เขามีอะไร
I'm trying to figure out what all this is.
อันนี้
But I don't see anybody in there. It looks dead.
ใช่ ไม่แน่ใจว่าโรงแรมหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว <laughs> วันนี้ได้โอกาสดี มีโอกาสดี ได้มาเดิน See what over here? What in here? What in here over here?
I don't know. It looks like apartments, huh?
The hotel or not?
Looks like apartments to me. I think it's apartments.
Yeah.
I just want to go see the ocean, take a peek, and then
เดี๋ยวมาดูตรงนี้
I'm not going to go in sand, though.
อ่าฮะ
I'm not going sand with issues.
นี่น่าจะเป็นโรงแรม I think it's a hotel, but what kind of hotel?
It's a hotel. This is a hotel, yeah.
เอ้ยเดี๋ยว we can come to
But right here, I don't know what all
have dinner here. เดี๋ยวมาดูนะคะว่าตอนนี้มันเป็นโรงแรมอะไร ดอกไม้สวยเลย
I don't see what
เดี๋ยวเรามาทานข้าวที่นี่
I don't know. Yeah, my shoes.
เราก็เดินมาทะลุชายหาดแล้วนะคะอ่า ฮะ
I'm walking a little bit of sand just to see the ocean.
Yeah, I want to see what this hotel.
High tide too.
อ่าฮะ
Tide what?
อ้าว ตรงนี้เป็นตรงซอยตรงข้าม Market Village นะคะ เดินทะลุมานี่เราก็ สวัสดีค่ะ
มะพร้าวไหมคะ มะพร้าวมีน้ำมีนะคะ
เดี๋ยวนะคะ
ผลไม้ก็มีนะคะ มีเสื่อให้เช่านั่งเล่นนะคะ
เดี๋ยวมาดูก่อนว่าโรงแรมนี้โรงแรมอะไร ว้าว เดินทะลุมานี่ เดี๋ยวถอดรองเท้าดีกว่า I put take my shoe off. <laughs> ว้าว เดินทะลุมาถึงโรง เดี๋ยวเรามาเดินมาดูก่อนนะคะว่า โรงแรมนี้เป็นชื่อโรงแรมอะไร เดี๋ยวเราจะได้มาทานอาหารครั้งหน้านี่ เดี๋ยวก่อนนะคะ เราจะได้รู้แล้วอุ้ยนี่เดินทะลุมาใคร Market Village นะคะ เดินทะลุมาตรงนี้ก็ชายหาดสวยเลยนะคะ ตรงนี้โรงแรมอินเตอร์คอน อ๋อ เดี๋ยวงวดหน้าเราจะมาทานอาหารที่นี่นะคะ ชื่อโรงแรม Intercontinental Residence หัวหิน อ๋อ ตรงนี้ชายหาดสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ว้าว ตอนเย็นน่ามาเดินเล่นมากเลย เราไม่เคยเดินมาทางนี้เลย ทางนู้นก็เป็นของกินเยอะเลยนะคะเนี่ย ร้านอาหาร ชายหาดตรงนี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ คนไหนมา Market Village นะคะ อยากจะเดินข้ามซอยตรงข้ามเลยค่ะ เดินข้ามสะพานลอยมาแล้วก็เดินทะลุมานิดเดียว ทะเลสวยเลย ว้าว ตรงนี้ก็เป็นโรงแรม Intercontinental นะคะ จะมาทานอาหารที่นี่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลย